สวัสดีครับ ผมกุ้งชานมคนนนท์นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะแนวนะครับ การเตรียมความพร้อมในการเรียนของเด็กนักเรียน หรือว่าบุตรหลานของผู้ปกครองนะครับ ที่กำลังศึกษาอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชั้นอนุบาล ชั้นประถม แล้วก็ชั้นมัธยมต้น แล้วก็ชั้นมัธยมปลายนะครับ ปีนี้เป็นปีที่พิเศษกว่าปีอื่นๆนะครับ ก็คือเรามีการระบาดของโรคนะครับ เจ้าโควิด สิบเก้า เป็นเหตุทำให้การเรียนการสอนในสถานศึกษานั้นไม่สามารถกระทำได้ เพื่อเป็นการป้องกันเจ้าโรคภัยไข้เจ็บ รัฐบาลก็เลยได้มีการเปลี่ยนแผนการเรียนการสอนมาเป็นการเรียนการสอนอาทางไกลผ่านระบบออนไลน์ โดยใช้สื่อกลางเป็น ระบบถ่ายทอดสัญญาณ การเรียนการสอนจาก จุดหนึ่งไปยังปลายทางที่เด็กได้รับการเรียนรู้ <coughs> ทีนี้ช่องทางในการเรียนรู้ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีจำกัดนะครับ วิธีการในการรับชมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีขั้นตอนมีกระบวนการอยู่พอสมควรคราวนี้วันนี้ผมจะมาบอกว่ารัฐบาลต้องการอะไรบ้างนะครับ วันนี้ผมได้ไฟล์ PowerPoint ของหน่วยงานของรัฐเขา นำเสนอมาแล้วเดี๋ยวผมจะมานำเสนอให้กับพวกเราได้รับชมกันทีว่าแนวทางของเขาเนี่ยเขามีวิธีการอย่างไร ที่จะให้เด็กๆนะครับได้รับการเรียนการสอน ไปยังปกติได้นะครับ แต่มันสำคัญก็คือช่วงเวลาที่ที่ที่ผมได้ไฟล์มาเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาสั้นเหลือเกินนะครับ วันนี้ผมได้รับข้อมูลเมื่อวันวันศุกร์ที่ เท่าไหร่นะสิบเจ็ด สิบหก สิบห้าวันนี้สิบห้านะครับ วันที่สิบห้าพฤษภาผมได้ข้อมูลมา ส่วนเด็กๆเนี่ยจะต้องเรียนจริงก็คือวันที่สิบแปดพฤษภานะครับมันเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ผมไม่แน่ใจว่าวิดีโอตัวนี้จะสื่อไปถึงใครได้มากน้อยแค่ไหนยังไงก็แล้วแต่เมื่อใครได้รับชมวิดีโออันนี้แล้วโปรดนะครับโปรดแชร์ให้กับกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องที่เช่นผู้ปกครองที่มีบุตรหลานกำลังศึกษาอยู่ แล้วก็เด็กๆที่ยังศึกษาอยู่นะครับ ให้เขาได้ข้อมูลอันนี้ว่าเขาจะต้องรู้ข้อมูลดังต่อไปนี้ประกอบการเรียนการสอนของเขา เกรงว่าถ้าเขารู้ช้าไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะปรับตัวไม่ทัน เดี๋ยวจะเรียนไม่ทันนะครับ เอามาเริ่มเลยนะครับ วันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ จะเป็นการเริ่มเรียนออนไลน์ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเริ่มเรียนวิชาแรกนะครับ แล้วเรียนแบบไหนเรียนอย่างไรนะครับ ผ่านช่องทางใดเดี๋ยวมาดูนะครับ อ่าอันนี้ฝากคุณพ่อคุณแม่สำคัญนะคุณพ่อคุณแม่นี่ต้องต้องดูเลยนะอ่านะครับ อ่าแล้วมีช่องทางด้วยกันหมดสี่ช่องทางตรงนี้นะครับสี่ช่องทางที่รัฐได้นำเสนอให้เราให้เรามานะครับ อ่าอย่างแรกเลยนะครับ อย่างแรกเลยคืออันนี้ครับ ผ่านจานรับสัญญาณดาวเทียมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ เค ยู Band หรือว่าระบบ C Band นะครับ ทั้งสองระบบเนี่ยก็จะมีช่องสัญญาณของ DLTV นะครับ ช่องสัญญาณ DLTV ให้เด็กๆได้รับชมนะครับ ช่อง DLTV มีกี่ช่องแต่ละช่องนั้นครอบคลุมต่อเด็กชั้นเรียนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับ อีกอันหนึ่งก็คืออันนี้อันอันอันกลางนี้ครับที่เรามีใช้กันอยู่ทุกวันก็คือไอ้เจ้าทีวีดิจิตอลนะครับ บ้านใครที่เป็นทีวีรุ่นเก่านะครับ รุ่นรุ่นเก่าที่มันมีช่อง สาม ช่อง ห้า ช่อง เจ็ด ช่อง เก้า แบบนี้จะไม่มี DLTV ไม่มีแน่นอน ไม่มีแน่นอน คุณจะต้องไปซื้อกล่อง รับสัญญาณทีวีดิจิตอลที่มีไอ้เจ้าตัวมัดคอสีเขียวอ่อนๆเนี่ยนะครับที่เขียนว่าดิจิตอลทีวีแล้วมีรูปเครื่องหมายถูกลักษณะคล้ายธงชาติอันนี้นะครับ ถ้ามีลักษณะโลโก้แบบนี้ที่กล่องรับสัญญาณ หรือว่าทีวีของใครที่ซื้อมารุ่นใหม่ๆ ประเภทที่เป็นจอ แอล อี ดี จอ แอล ซี ดี ที่มันบางๆ รุ่นใหม่ๆที่มันมีช่องอ่าหลายๆช่องเนี่ย อย่างเงี้ยรับสัญญาณได้ครับ รับสัญญาณได้ แต่วันนี้มันจะไม่มีครับ มันจะไม่มีในทีวีของคุณครับ ไม่มีช่องอ่า DLTV จะไม่มี คุณจะต้องทำการให้มันสแกนช่องใหม่ คุณจะต้องให้มันสแกนช่องใหม่ แล้วมันถึงจะเจอนะวันนี้นะวันศุกร์วันศุกร์ที่สิบห้านะครับ ผมเจอไม่ครบทุกระดับชั้น เจอไม่ครบทุกระดับชั้น ยังขาดอยู่นะครับ วันศุกร์วันศุกร์ผมอัดอัดตอนตอนเวลาเท่าไหร่เนี่ย อัดตอนเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาผมเพิ่งสำรวจเมื่อสักครู่นี้ก็คือทีวีของผมเนี่ยสแกนช่องแล้วยังได้ไม่ครบ แต่ยังไงก็แล้วแต่วันจันทร์ที่ สิบแปด นี้จะต้องมีครบแน่นะครับ ต่อมาอีกช่องทางหนึ่งก็คือเราดูผ่านระบบของคอมพิวเตอร์นะครับ หรือแท็บเล็ตนะครับ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เอาเดี๋ยวย้อนย้อนกลับไปไอ้เจ้าอุปกรณ์ดิจิตอลทีวีตัวนี้ ดิจิตอลทีวีตัวนี้มีปัญหาครับ มีปัญหาก็คือถ้าถ้าถ้าบ้านใครไม่มีโทรศัพท์มือถือไม่มีคอมพิวเตอร์มีแต่ทีวีอย่างเดียวเนี่ยเด็กเรียนได้ แต่ถ้าบ้านนั้นมีมีเด็กสองคน ที่ยังศึกษาอยู่นี่ปัญหาใหญ่เลยครับ และเด็กสองคนนั้นอยู่คนละระดับคนละระดับชั้นกันด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นลูกชายผมนะครับ คนเล็กอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองคนโตอยู่มัธยมศึกษาปีที่ห้าถ้าบ้านผมไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีอ่าโทรศัพท์มือถือนี่โอ้ทีวีเครื่องเดียวไม่พอนะครับ <laughs> เด็กเด็กต้องต้องดูในเวลาเดียวกัน คือตั้งแต่แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเด็กจะต้องดูในช่วงเวลานี้เหมือนเหมือนเหมือนนั่งเรียนอะต้องดู แล้วถ้าเด็กสองคนเนี่ยทีวีผมมันเปิดได้ช่องเดียวต่อจอนึงอะนะครับ และที่บ้านผมมีทีวีอยู่เครื่องเดียวด้วยนะปัญหาใหญ่สำหรับคนที่มีทีวีอย่างเดียวแล้วไม่มีโทรศัพท์มือถือนะครับ ส่วนโทรศัพท์มือถือดูได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมคุยในช่วงต่อไป อ่ะ ช่องทางต่อมาช่องทางต่อมาก็คือ อ่าเป็นคอมพิวเตอร์ครับใช้คอมพิวเตอร์โดยดูผ่าน World Wide Web นะครับเข้าไปใน Google นะครับหรือว่าเข้าไปในอ่า Internet Explorer นะครับ Internet Explorer หรือว่าเข้าไปในอ่าที่มัน search search ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้อะไม่ว่าจะเป็น Google เป็น Firefox เป็นอ่าอ่าอ่าอะไรอย่างหลายๆอย่างที่มัน search ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เข้าไปใน ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล ที วี ดอท ซี เอ ดอท ที เอช นะครับไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตไม่ว่าจะเป็นอะไรที่มันเป็นอุปกรณ์สำหรับในการ ดูดู ดูอินเทอร์เน็ตได้อะที่มันดูอินเทอร์เน็ตได้อะนั่นแหละเข้าไปในเว็บนี้แล้วก็จะมีช่องให้เลือกนะครับว่า เด็กเราเนี่ยอยู่ชั้นปีที่เท่าไหร่แล้วจะดูช่องไหนนะครับนี่ผ่านช่องทางที่ถัดมา อันนี้ สุดท้ายเลยอันนี้ผมว่าอันนี้น่าจะ work น่าจะ work สำหรับสังคมวันนี้แต่ก็ไม่ work สำหรับคนที่คนบางกลุ่มนะครับคนบางกลุ่มอาจจะไม่ work ก็คือมันต้องใช้โทรศัพท์มือถือชนิดที่มีอินเทอร์เน็ต นะครับโทรศัพท์มือถือที่มีอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็นอ่าอ่าเป็นอินเทอร์เน็ตชนิดซิมการ์ดหรือว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตประเภทที่ใช้ Wi-Fi ที่บ้านนะครับยังไงก็ต้องเชื่อมต่อผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับก็คือใช้แอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็น iOS หรือจะเป็น Android หรือจะเป็นอ่าอีกระบบหนึ่งที่เรียกว่าอะไรนะเป็นของ Google เขานะครับเป็นของของ Google แต่ก็ยังไม่ไม่กว้างขวางมากนักนะครับแต่ก็ที่แน่ๆก็คืออ่า Android และ iOS ใช้ได้แน่นอนใช้ได้แน่นอนโดยเข้าไปที่ Play Store นะครับหรือว่าเข้าไปที่อ่า App Store นะครับ Play Store หรือ App Store เนี่ยเข้าไปดาวน์โหลดพิมพ์เข้าไปตรงที่มัน search หาแอปนะครับพิมพ์คำว่า DLTV นะครับแล้วมันจะขึ้นโลโก้เหลืองๆอันนี้ขึ้นมาครับคุณเลือกอันโลโก้เหลืองๆเนี่ยแล้วก็ติดตั้งเข้าไปนะครับหลังจากที่ติดตั้งแล้วเนี่ย โทรศัพท์มือถือเครื่องนั้นน่ะหรือว่าแท็บเล็ตเครื่องนั้นน่ะนะครับก็สามารถที่จะดู วิดีโอการเรียนการสอนของการเรียนการสอนทางไกลนะครับที่รัฐบาลได้ใช้ในปีนี้นะครับดูได้เลยนะครับ นี่คือ วิธีการดูการเรียนการสอนของเด็กๆในปีนี้นะครับมีสี่ช่องทางมีจานดาวเทียมมีกล่องรับสัญญาณทีวีหรือว่าทีวียุคใหม่ๆที่มันรับดิจิตอลทีวีได้หรือจะเป็นคอมพิวเตอร์นะครับหรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับในการต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับที่เข้าสู่ World Wide Web ได้นะครับและอีกอย่างนึงก็คือโทรศัพท์มือถือ ค่ายที่มัน ค่ายค่ายที่มันสามารถต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับโดยการโหลดแอป แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า DLTV นะครับมาติดตั้งในในเครื่องโทรศัพท์แล้วก็สามารถที่จะเรียนสามารถที่จะ เข้าใจข้อมูลได้นะครับต่อมา อันนี้ อ่าที่บ้านใครมีจานแบบทึบนะครับหรือว่าจานเป็นรูๆจานทึบนั่นหมายถึงว่าไอ้ไอ้เจ้าจานของทรูแดงๆหรือว่าจานที่เป็นอ่าสีต่างๆที่มันแบบทึบนะครับทึบมีลักษณะจานโค้งๆอ่าเป็นทึบก็คืออ่าไม่มีรูทะลุของลักษณะของจานที่เป็นจานทึบนะครับอีกอันหนึ่งจานจะเป็นตะแกรง เป็นตะแกรงนะครับอันนี้เรียกว่าจานอ่า จานที่เป็นไม่ใช่ไม่ใช่แบบทึบนะครับแบบที่เจาะรูเป็นตะข่ายอะไรเงี้ยนะครับ จะต้องดูอ่าช่องพวกนี้นะครับ จะมีช่องช่องที่เป็น DLTV หนึ่ง DLTV สอง DLTV สาม DLTV สี่ นะครับพวกนี้อ่า พวกจานทึบเนี่ยจะมีช่อง อ่าช่อง DLTV หนึ่ง DLTV สองเนี่ยมันจะมี อ่าพูดไงดีมันจะมีใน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 ประเภทจานทึบเนี่ยมันจะมีเป็นร้อยช่องเลย มีเป็นร้อยช่องแต่ไอเริ่ม DLTV พวกนี้มันจะไปเริ่มตรงที่ช่องหนึ่งร้อยแปดสิบหก หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด จะไปเริ่มตรงนั้นแต่มันก็ไม่มีอีกครับ คุณจะต้องทำการให้มันปิดเครื่องแล้วก็เปิดเครื่องใหม่แล้วก็ทำการให้มันจูนเครื่องใหม่อีกครั้งหนึ่งครับสแกนหาช่องใหม่อีกครั้งหนึ่งมันถึงจะเห็นเพราะว่าช่องนี้มันเพิ่งเกิดขึ้นใหม่เมื่อเร็วๆนี้เกิดขึ้นใหม่เมื่อเร็วๆนี้ด้วยกระบวนการในการสร้างของรัฐบาลเนี่ยนะครับในการสร้างของกระทรวงศึกษาธิการหรือของรัฐบาลที่ได้ใช้ในการเรียนการสอนทางไกลอันนี้นะครับต้องสแกนหาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า นี่คือช่องของเขานะครับ บ้านไหนที่มีจานที่เป็นตะแกรงนะครับจานโปร่งนะครับจะต้องดูทางช่องช่อง ช่องช่องนี้ไม่แน่นอนนะครับเขาบอกว่าอันนี้ครับ อืมสามารถรับชมได้แน่นอนแต่ว่าแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าในการจัดการของช่องของของผู้ให้บริการเนี่ยเขาจะเอาช่อง DLTV เนี่ยไปอยู่ตรงล็อกเลขที่เท่าไหร่อันนี้ต้องหานิดนึงนะไอ้ประเภทจานที่เป็นรูรูตะแกรงประเภท C band นะนะ จานใหญ่ๆแล้วก็มีตัวรับสัญญาณเป็นโดมกลมๆอันใหญ่ๆจานสีดำนะครับจานดำอ่ะนะพวกนี้พวกนี้ช่องนี้ไม่แน่นอนว่าจะอยู่ตรงไหนแต่ว่ามีครบทุกช่องแน่นอนมีครบทุกช่องแน่นอน อันต่อมาไอ้พวกนี้พวกดิจิตอลทีวีที่ใช้เสา เสาเล็กๆแดงๆอย่างเงี้ยนี่นี่เสาเสาอลูมิเนียมอย่างเงี้ยนะครับเสาอลูมิเนียมแบบหัวมุมขวามือเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีกล่องรับสัญญาณแบบนี้หรือหรือทีวีประเภทที่รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะไม่มีกล่องไม่ต้องเสียบกล่องก็เสียบแต่เสาอย่างเดียวแล้วก็สามารถดูทีวีได้เลยพวกนี้มันจะไปอยู่ช่องต่อท้ายครับช่องต่อท้ายก็คือช่องที่สามสิบเจ็ดจนถึงช่องที่ห้าสิบสาม ซึ่งซึ่งใครเปิดเนี่ยมันจะไม่เห็น มันจะไม่เห็นคุณจะต้องทำการให้มันสแกนช่องใหม่ครับให้มันสแกนหาช่องใหม่จนกระทั่งได้ช่องขึ้นมาครับ จะได้ช่องขึ้นมาก็จะมีช่องสามสิบเจ็ดจนถึงช่องที่ห้าสิบสามช่องที่สามสิบเจ็ดเอามาดูดูสไลด์ต่อไป ช่องที่สามสิบเจ็ดนะครับเป็นการเรียนการสอนของระดับอนุบาลหนึ่ง ช่องที่สามสิบแปดเป็นการเรียนการสอนอนุบาลสองช่องที่สามสิบเก้าเป็นการเรียนการสอนช่องอนุบาลสามช่องที่สี่สิบจนถึงช่องที่สี่สิบห้านะครับเป็นการเรียนระดับชั้นประถมนะครับก็ไล่มาประถมหนึ่งจนถึงประถมหกนะครับส่วนต่อมานะครับช่องที่สี่สิบหกมาจนถึงช่องที่ห้าสิบเอ็ดก็คือเป็นการเรียนของชั้นมัธยมปีที่หนึ่งจนถึงมัธยมปีที่หกนะครับช่องที่ห้าสิบสองเป็นของกศนช่องที่ห้าสิบสามเป็นของอาชีวศึกษานะครับเป็นของอาชีวศึกษา สไลด์ต่อมา อ่า บ้านใครที่มีนักเรียนหลายคนเนี่ยจะต้องดูดู DLTV พร้อมกันเนี่ยนะครับอ่าสามารถที่จะใช้อินเทอร์เน็ตในการดูนะครับถ่ายทอดสดผ่านออนไลน์นะครับด้วย World Wide Web บ้างหรือว่าแอปพลิเคชันบ้างนะครับ อ่าผ่านแอปพลิเคชัน อยู่ที่แน่ๆก็คือคนนึงอ่ะดูหรือว่าเด็กๆมีโทรศัพท์สองเครื่องก็อ่า มีลูกสองคนลูกทั้งสองคนมีโทรศัพท์มือถือทั้งคู่ก็ให้ลูกเนี่ยดาวน์โหลดทั้งคู่เลยให้ลูกดาวน์โหลดทั้งคู่เลยพ่อแม่ดาวน์โหลดด้วยนะพ่อแม่ดาวน์โหลดจะได้รู้รู้ตารางสอนด้วยนะครับรู้ตารางสอนด้วยนะครับแต่ตารางสอนในช่องนี้มีมีมีให้ดาวน์โหลดด้วยแต่จะต้องไปเอาอีกอีกที่หนึ่งถึงจะได้ตารางสอนนะครับ อ่ะ การเตรียมตัวของผู้ปกครองจะต้องเตรียมตัวอย่างไรนะครับต้องเตรียมตัวอย่างไรหนึ่งเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับหากว่ามีจานสามารถที่จะรองรับ กล่องสัญญาณทีวีดิจิตอลได้ฟรีไม่มีนะให้ไปรับได้ฟรีที่โรงเรียนนะครับโรงเรียนจะแจกให้ฟรีนะสำหรับเด็กที่ไม่มีบ้านไหนที่มีทีวีรุ่นเก่ามีทีวีรุ่นเก่าแต่ไม่มีเจ้ากล่องไม่มี คือคือมีทีวีแค่สามห้าเจ็ดเก้าในรุ่นสมัยโบราณนู้นนะครับสามห้าเจ็ดเก้า สิบเอ็ด ไอ ที วี อะไรพวกเนี้ยแต่ทุกวันนี้มันมันเหลือสัญญาณแค่ช่องเดียวคือช่องสามแล้วไม่มีกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลเนี่ยทางโรงเรียนจะมีบริการให้ฟรีนะครับ ข้อสองนะครับ กำหนดการดูแลและคอยบอกให้ลูกหลานเนี่ยเข้าใช้ช่องทางในการออนไลน์ตามตารางเรียนหากว่าผู้ปกครองไม่สะดวกอาจจะใช้โทรศัพท์มือถือในการโทรหาลูกๆนะครับหรือไหว้วานเพื่อนบ้านนะครับมาควบคุมกวดขันลูกๆเราให้ดู วิดีโอนี้ตามตารางที่เขากำหนดเอาไว้นะครับข้อสามนะครับคอยติดตามคุณครูประจำวิชาเพื่อทำการเช็คชื่อนักเรียนและนัดหมายการส่งงาน ไม่ใช่ว่าเรียนแล้วดูเฉยๆนะมีการทำงานด้วยนะแล้วก็ต้องส่งงานนะครับแล้วก็ต้องมีการเช็คชื่อกับ คุณครูที่เรียนด้วยนะครับอันนี้ผมยังยังไม่เข้าใจตรงนี้นะครับว่าการการสื่อสารระหว่าง DLTV และการสื่อสารระหว่างเด็กกับคุณครูประจำวิชาการสื่อสารกับเด็กประจำ ชั้นเรียนเนี่ยคงจะต้องมีแอปพลิเคชันอื่นเข้ามาควบคู่ด้วยเช่นเช่น ไลน์ นะครับสื่อสารกับครูประจำวิชาสื่อสารกับครูประจำ ประจำห้องเรียนนะครับ แล้วก็ข้อสี่ ข้อสี่นำเสนอปัญหานะครับ ที่ค้นพบในระหว่างการเรียน มีการเสนอปัญหาที่พบ การพบกับทางโรงเรียนเอาเอาปัญหาทั้งหมดเนี่ยมาเล่าให้คุณครูฟังหรือมาคุยกับคุณครูเพื่อจะหาทางแก้ไขปัญหาโดยมาติดต่อคุณครูที่โรงเรียน นะครับหากพบปัญหาสามารถติดต่อกับทางโรงเรียนได้ตลอดเวลาไม่ได้ตลอดเวลานะครับได้เฉพาะในเวลาราชการนะครับ ได้เฉพาะในเวลาราชการ แล้วก็ เรียนอะไรบ้างนะครับต้องดูตารางจากที่ไหนนะครับสำหรับเด็กอนุบาลนะครับ สำหรับเด็กอนุบาลนะครับ เรียนกิจกรรมการเคลื่อนไหวแล้วก็จังหวะแล้วก็เสริมประสบการณ์ศิลปะแล้วก็กิจกรรมตามมุม สำหรับเด็กประถมนะครับเรียนกันทั้งหมดห้าวิชาด้วยกันก็จะมีภาษาไทยคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษสังคม แล้วก็รายวิชาบูรณาการส่วนมัธยมต้นเรียนทั้งหมดห้าวิชานะครับ ก็จะมี อ่าห้าวิชาพื้นฐานนะครับแล้วก็ยังมีสุขศึกษาประวัติศาสตร์ดนตรีแล้วก็ทัศนศิลป์และเทคโนโลยีอ้าวมัธยมปลายอ่ะ นี่นี่ยกตัวอย่างตารางสอนนะครับยกตัวอย่างตารางตารางเรียนตารางเรียนของเด็กนะครับโดยไปดาวน์โหลดที่เว็บนี้นะครับ ไปดาวน์โหลดเว็บนี้นะครับ ดาวน์โหลดตารางเรียนพ่อแม่ไปดาวน์โหลดมานะว่าว่ามีช่วงเวลาไหนอะนะ นักเรียนต้องทำใบงานหรือว่าใบกิจกรรมหรือไม่นะครับ ในบางรายวิชาจำเป็นนะจะต้อง จะต้องใช้ใบกิจกรรมประกอบการเรียนซึ่งผู้ปกครองสามารถที่จะรับได้จากครูประจำวิชาแต่ในกรณีที่สูญหายหรือว่าหากผู้ปกครองต้องการศึกษาเนื้อหาในรายวิชาต่างๆเพิ่มเติมเพื่อช่วยครูในการจัดการเรียนการสอนสามารถที่จะเข้าดูแผนการสอนและดาวน์โหลดสื่อและ กิจกรรมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล ที วี ดอท ซี เอ ดอท ที เอช แล้วก็ slash ดี แอล ที วี เอ็กซ์ ไอ เอ็กซ์ เนี่ย ไอ เอ็กซ์ เนี่ยใส่เลขช่องครับ ใส่เลขช่องแต่มันประถมหนึ่งมันไม่ใช่เลขหนึ่งนะประถมหนึ่งไม่ใช่เลขหนึ่งต้องไปดูในตารางข้างหลังที่ผมโชว์ไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับว่าไอ้ลูกเราเนี่ยอยู่ช่องไหนนะครับก็ใส่เลขตรงนี้แล้วก็จะมีตารางเรียนมีกิจกรรมมี ใบงานให้ลูกเรามาด้วยนะครับ หากดูไม่ทันทำไงอ่ะ หากลูกดูไม่ทันวันนั้นมีเหตุจำเป็นไฟไฟดับหรือว่ามี เหตุธุระปะปังที่จะต้องออกจากนอกบ้านไม่สามารถดูได้นะครับไม่สามารถดูได้ก็สามารถดูซ้ำได้นะครับในวันนั้นเราจะออกอากาศด้วยกันทั้งหมดอ่าสองหรือสามรอบถ้าที่ผมดูข้อมูลมานะสองอย่างน้อยสองรอบอ่ะสองรอบยืนยันสองรอบไปก่อนมันก็คือพอมันเรียนตั้งแต่แปดนาฬิกาจนแปดนาฬิกาสามสิบจนถึงอ่าสิบสี่สามสิบพอหลังจากสิบสี่สามสิบมาแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาไอ้วิชาแรกเนี่ยมาออกใหม่ครับมาออกมาอีกครั้งหนึ่งเป็นรอบสอง เท่าที่ผมดูมาเท่าที่ผมดูมามันก็จะเป็นเวลามันจะสิ้นสุดประมาณทุ่มสองทุ่มหรือไงเนี่ยนะครับมันก็จะออก รันใหม่อีกรอบสามนะครับรันใหม่รอบสาม มันจะรันอยู่ประมาณสามรอบนะครับถ้าเด็กไม่พันไม่ทันในช่วงรอบเช้าก็มาดูช่วงรอบบ่ายถ้ารอบบ่ายไม่ทันก็มาดูในรอบค่ำนะครับเด็กสามารถดูตารางเนี่ยสมมติตารางคาบแรกมันเริ่มแปดโมงแต่พอรอบสองมันก็เริ่มตอนแปดอ่า สิบสี่สามสิบ พอ สิบสี่สามสิบ ถัดไปจนอีกอีกเวลาหนึ่งน่าจะเป็นเวลาเท่าไหร่นะน่าจะเป็นประมาณทุ่มหนึ่ง ผมไม่มั่นใจเวลาพอทุ่มหนึ่งก็เริ่มคาบหนึ่งใหม่คาบหนึ่งใหม่นั่นแหละนะครับ อันนี้ ช่องทาง สามารถดูตารางเรียนนะครับแล้วก็ผ่านการออกอากาศได้ที่นี่นะครับ ที่แน่ๆผมว่าพ่อกับแม่เนี่ยต้องดาวน์โหลด แอปพลิเคชัน DLT tv มาใส่โทรศัพท์ของพ่อกับแม่ก่อนเพื่อจะได้รู้แนวทางนะครับแล้วก็มาควบคุมลูกตัวเอง ผมว่าเด็กๆเนี่ยยากครับ <laughs> ยากยากที่จะให้เขามานั่งดูดูดูรายการทีวีหรือว่ารายการโดยเฉพาะเรื่องเรียนผมว่า ผมเปิดผมว่าเขาเปิดเกมแน่ <laughs> ผมว่าเขาเปิด YouTube ดูเรื่องอื่นแน่เลยนะครับเออโดยเฉพาะลูกชายผมเองชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองแล้วชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าผมเองก็ต้องคอยควบคุมกำกับว่าให้ให้ให้ดูนะให้เรียนนะ ถ้าเผลอหรือว่าเรา เว้นว่างจากเวลาที่ตักเตือนเขาไปสักชั่วโมงสองชั่วโมงเขาสักเริ่ม อารมณ์เปลี่ยนแล้วแนวความคิดเขาเริ่มเปลี่ยนเขาไปดูนั่นดูนี่เปลี่ยนบรรยากาศเขาโดยเฉพาะอยู่บ้านไม่มีใครบังคับเหมือนโรงเรียนยังไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะครับเพื่อลูกของเราได้เจริญก้าวหน้าในทางการศึกษานะครับก็ช่วยในการควบคุมกันนะครับมีปัญหาอะไรก็ ส่งมาคุยมาเล่าให้ผมฟังได้นะครับหรือว่าไปประสานกับทางโรงเรียนของลูกๆของเรานะครับโอเคครับวิดีโอนี้หวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับพวกเรานะครับขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดี